งานจาก Full Function อีกแล้ว โอ้โห เป็นไง สวยไหม อันนี้ก็เป็นสี Burn Bronze นะ แล้วก็เป็นก้านแบบ Matte Finish เอาคุณนำเลย
หอม ช่องแล้ว
อุ้ย ถึงมือหมอแล้ว ผมจะอ้วก ผมจะอ้วก
ของแรง
นี่จับได้เลยว่า นี่จูนของไม่ดีมา ให้สูตรนี้จริงๆเขาทำออกมาเพื่อขายจีน สวยมากเลยอ่ะ
สกู๊ป
อันนี้มันเป็นรูปสกูปนะ มาเด็กๆกำลังถ่ายรูปนะฮะกับ Ferrari เอฟ แปด นะครับ สรุปเปลี่ยนล้ออีกแล้วอันนี้คือเป็นสเปค ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะกับ Ferrari เอฟ แปด นะครับ เป็น สองชิ้นงานจาก Full Function อีกแล้ว โอ้โห เป็นไง สวยไหมยางหลังนี่ สามหนึ่งห้า สามสิบ ยี่สิบสอง นะครับ คันนี้มีท่อ Full Function ด้วย เป็นไง เฟี้ยวไหม มีท่อ Full Function ด้วยนะฮะ ต้องบอกว่าเป็น เอฟ แปด ที่แรงที่สุดในประเทศไทย เพราะว่า เอฟ แปด คันอื่นเขาไม่ทำอะไรกันเลย <laughs> นะล้อสวยมากนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานมีเดียกำลังละเลงรูปมันอยู่ละเลงรูปมันอยู่นะพาดูฝั่งนี้หน่อย คือด้วยความว่าล้อเดิมเนี่ยมันเป็นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะหน้า ยี่สิบ หลัง ยี่สิบเอ็ด นะครับ พอเราจะขยับขยายให้มันดูเต็มขึ้นหน่อยมันก็ต้องเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ซึ่งจริงๆสัดส่วนความสูงนี่ต้องถือว่าโอเคแล้วนะ ประมาณ สอง นิ้วมือนะครับ ก็กำลังสวยนะ แล้วก็ผมดูนิดนึงว่าเบรกเนี่ยเบรกด้วยเบรกว่ามันใหญ่มาก อันนี้นี่แบบโหแบบกินขอบเลยเห็นไหม คือ Ferrari เอฟ แปด นี่มันมาเป็นเซรามิกอยู่แล้วนะครับ ฝาล้อเราเป็นแบบ ทรี ดี คาร์บอนใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสี Burn Bronze นะ แล้วก็เป็นก้านแบบ Matte Finish แล้วก็ขอบเป็น Bronze นะครับ ที่เป็น Polish นะ ก็เป็น สอง ชิ้นนะครับ ถามว่าเฮ้ยทำไมมันถึงดูแบบยิบยับอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็น Step Lip Step Lip ก็คือตัวขอบเนี่ยมันจะเป็น สอง ชั้นเห็นไหมมันเป็นแบบ step ขึ้นมาจึ๊บจึ๊บอย่างนี้ สอง ชั้นนะครับ ก็จะทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็น เอฟ แปด ที่ต้องบอกว่าแต่งโหดจริงๆนะ แต่งโหดจริงๆนะครับ คันนี้ก็สวยๆนะ ออปชั่นแบบเพียบๆนะ ข้างในคาร์บอนทั้งคันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูงานต่อข้างในนะฮะ อันนี้พอดีเดี๋ยวเจ้าของจะมารับกลับแล้วก็เลยรีบถ่ายให้ดูก่อนแป๊บหนึ่ง
รอรออะไรอยู่
รอรอลูกพี่อยู่ลูกพี่ทำงานอยู่ครับ
เอาดิ เอาดิไม่ตัวไปดิ ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ลูกพี่ครับ
อ้าว เอาคุณนำเลย
หอม
ช่องแล้ว
คุณนำเลยคุณนำเลย
ช่องแล้ว
คุณนำเลยคุณนำเลย
ไปฮะ
คุณนำเลยเดี๋ยวผมตามไป
วันวันพันพันกว่าเรื่อง
วันวันพันกว่าเรื่อง วันนี้มีรถใหม่ด้วยผมพาไปดูรถที่ใช้คำว่าแก้อีกแล้ว แก้ทุกอย่างที่ ที่ไม่ดีนะอ่ะที่ไม่ดีแล้วกันตีว่าไม่ดีอย่าไปอย่าไปอย่าไปพูดอะไรที่มันแบบหักหาน้ำใจเลยคืออย่างนี้เมื่อวานอ่ะลูกค้าเข้ามา แต่เขาก็บอกว่าพี่ผมอ่ะ แบบช่วงล่างมันไม่ดี ช่วยทำให้หน่อยได้ไหมผมบอกไปเคไปเลยขึ้นรถกับผมเลยพาออกไปเส้นอินเดียที่เราไปกันบ่อยครั้งก็ไปลองโอ้โห ขี่ไม่ได้เลย รถแม่งเขย่าอยู่งี้เขย่าอยู่งี้ทำใหม่ทำใหม่หมดเลย บอกช่างทำใหม่ปิดป้ายทะเบียนก่อน เฮ้ยขอป้ายทะเบียนหน่อยปิดก่อนเดี๋ยวเขารู้ปิดป้ายทะเบียนก่อนก็คือนี่โอเคเดี๋ยวพามาดูคันนี้ฮะ BMW เอ็ม สี่ เอฟ แปดสิบสอง ชุดใหญ่นะเขาทำมาชุดใหญ่มากเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องก่อน Inter ซี เอส เอฟ นะโหนี่เต็มข้อ ท่ออาคงอาคากองกรุ๊ป M แต่ ขับไม่ได้เรารับจบให้ ช่วงล่างครับคอนเวทใหม่ตั้งศูนย์ เค ดับเบิลยู วี สาม ขับไม่ได้เหมือนกัน เตี้ยเตี้ยเกิน
สวัสดีครับวันนี้ผมแขกรับเชิญนะช่องพี่แบงค์นะครับไงเดี๋ยวฝากพี่แบงค์พานำด้วยนะครับผมครับครับ
ขี่ยังไง <laughs> นี่ฮะอันนี้ที่เราให้ฟังครับเฮีย
เป็นไงเป็นไง
ชุดใหญ่มาก
จูนมาชุดใหญ่
อ่า ขับไม่ได้
แล้วนี่อะไร corner wedge ด้วยดิ
คอนเวทด้วย
อ๋อเป็นโช้ค
ช่วงล่างใส่มาชุดใหญ่ขับไม่ได้
เบี้ยวเบี้ยว ไม่มีปัญหาถึงมือหมอละอันนี้นี่อุ้ย อุ้ยถึงมือหมอแล้วผมจะอ้วกผมจะอ้วก
ผมแย่ครับผมแย่
เป็นหมอผมแย่ผมแย่ ตอนนี้ผมแย่เลยครับ
ของแรง
นี่จับได้เลยว่า นี่จูนของไม่ดีมา จูนของไม่ดีมาอันนี้นี่เดี๋ยวต้องเริ่มจากเอามีดมางัดตะปูออกก่อน
ทอเธอ
รูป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 
มีไหมมีอันเล็ก
ตะปูไอ้นี่ของเขาเยอะมากเลยนะ
เยอะมากครับเยอะมาก
พี่แบงค์นี่กองยี่ห้ออะไรเนี่ย
กรุ๊ป M ครับกัป M
อ๋อ กับ เอ็มกับเอ็ม
อ่ากัป M กัป M
โหนี่แบบฝาเฝออะไรนี่
แต่งฝาด้วย
อุ้ยนี่มันอุ้ย
อินเตอร์ด้วย
โหนี่ทำทำถึงนะเนี่ย
เหมือนจะมีหม้อน้ำ
ทำถึงแต่ยังไม่มาถึง full function
<laughs>
ก็เลยก็เลยยังไม่ถึงมีหม้อน้ำด้วยเหรอ
มีหม้อน้ำซิ่งด้วยแวะแวะระหว่างทางเทอร์โบเดิมครับ
อ๋อมีเทอร์โบไหมมีเทอร์โบไหม อ๋อเทอร์โบเดิม
อ่า
อ่าโอ้โหล้อเลยเขาของแพงหมดเลยนะเนี่ย
ล้อเบามาก
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ก็อันนี้คือไงบ้างนะจูน
คือเมื่อวานบอกให้ทำช่วงล่าง
จูนใหม่ อ่าทำข้างล่าง
พาไปขับ
โอ้โหพะโล้พะโล้พะโล้
ผมบอกขอจูนใหม่ได้ไหม
อ่า
รถขับไม่ได้เลย
อ่า
อ่าเจ้าของก็เลยบอก
แล้วช่วงล่างเป็นไงช่วงล่างเป็นไง
ช่วงล่างเตี้ยเกิน
อ่าโอเค
อ่าใช้งานไม่ได้แล้วก็แข็งไปหน่อย
นี่รถเขาเป็นสีนี้มาเลยเหรอ Wrap หรือ Frozen วะ เฮ้ย นี่แม่ง Frozen จริงนี่ว่ะ
อุ้ย ตอนแรกคิดว่าแรปนี่ของจริงเลย
เออ เฮ้ย รถสี Frozen ด้วยนะเนี่ย ระวังนะ อย่าเอาน้ำมงน้ำมันไปโดนนะเดี๋ยว
เจ้าของบอกว่าเนี่ยทำใหม่ ก็โอเค เดี๋ยวจัดการให้ช่วงล่าง ตอนนี้ช่าง before ไว้แล้ว
อ่า
อ่า เดี๋ยวรอช่าง after อีกทีหนึ่ง
อ่า แล้วแล้ว dyno เดี๋ยวเราไปขึ้นก่อนรอบนึง
แก้ความสูง ไดโน่เดี๋ยว
สภาพเนี้ย
ไปอย่างนี้เลย
ไปรอบนึงก่อนทีนึงอ่าแล้วจูนทับ
แล้วก็ จูนทับเลย
อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาใช้ reflash ธรรมดาหรือว่ามีตัว
reflash ครับ reflash reflash ธรรมดา
reflash ธรรมดาโอเค แล้วช่องบริการที่หนึ่งไปกันมายัง
ช่องบริการที่หนึ่งฮะ
อ้าว อีโวกลับมาแล้ว
กลับมาละ กลับมาทำให้เสร็จ
อ่ะ
อ่า เจ้าของโทรมาอยากขับมาก
อันนี้อยากขับจริงเจ้าของ
ช่วยให้ทำให้หน่อย ก็โอเคประกอบเครื่องใหม่ แต่ว่าด้วยความที่เครื่องเดิมมันช้าละลายมาครับ
อ่า
ก็เลยต้องเปลี่ยน oil cooler oil เพิ่งมา อ่า
อ๋อ อุ้ยออยใหม่เลย
oil ใหม่เลยโคโยแลต
สวยมาก อืม
ใหม่เบิก
คันนี้ก็พังบอกไม่พอเบิกเหมือนกันนะ
ใช่ เพราะว่าของของเดิมนี่ทิ้ง
พังบอกไม่พอเบิกเหมือนกันนะ อันนี้เป็นวาริสนะวาริสทั้งคันแท้ทั้งคันนะครับ
วาริสแท้ด้วย
งานแบบว่า คืองานแท้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ งานแท้เนี่ยเป็นอย่างนี้ คุณก็ดูใกล้ๆจะต้องมีแบบ defect defect หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะแท้นะ งานญี่ปุ่นแท้จะต้องแบบไม่เรียบร้อยนะครับ อ่า ถ้าจีนจะ จะ จะเรียบร้อยแต่จะมีหมกเม็ด
อาจจะคมจะคม
ถ้าถ้าไต้หวันนี่งานดีเลย <laughs> คันนี้ก็อีก
ใกล้ละ
อีกนานไหม
คิดว่าไม่เกินสองทุ่มได้ยินเสียง
เฮ้ย
คิดว่าคิดว่า
เสียงหมายถึงเสียงรถ
เสียงสตาร์ทเนี่ย
<laughs> โอเค อ่า ช่องบริการที่สาม
ช่องบริการที่สามครับ แมกกาเลนหกร้อย แอล ที
กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
คันนี้อุบัติเหตุนิดหน่อยเนาะ
อ่าก็
หัวสีนี่ สีนี่ต้องบอกเลยว่า
เบิกใหม่หมด ทำยากมากสีทำยาก
ทำยากมากนะ สีนี้แม่สีพิเศษ เอ็ม เอส โอ นะแต่ว่าไม่เกินมือ
ครับ
Full Function เพราะว่า
จัดงานให้
คือ resource ของเรื่องแมคคาเรนของเราตอนนี้มัน มันแซงชาวบ้านเขาไปเยอะละ
ตึงเลย มันแบบมันตึงไปหมด
มันตึงเลยตึงจนไม่อยากทำแล้ว เพราะว่ามีแต่คนเอางานยากๆมาให้ทำปวดหัวชิบหายนะครับ
<laughs>
แต่ว่าคันนี้ก็ต้องเป็นอีกคันหนึ่งที่ต้องบอกว่านี่ใน Rare Car Hunter นี่ดังมากนะ รถเชียงใหม่
ดังมาก limited สุดๆ
รถเชียงใหม่เจ้าของเป็นฝรั่งนะครับ แล้วก็ชอบขับไปแบบกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรมั่วซั่วแบบเออ
อ่ะใช่
คือ คือคนถ่ายรูปมาได้แต่ละรูปเนี่ย สภาพรถคือเหี้ยมาก
ไม่ล้างด้วย
เออ ไม่สนใจเลยใช้งานจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าคนนี้ขับแบบตีนหนัก ตีนหนัก ตีนหนักด้วย
ก็เลยขอให้ Full Function เปลี่ยนยางให้
อ่ะอ๋อมียางชุดใหม่ด้วย
อ่ะ มียางชุดใหม่แล้วฮะ ก็เป็นจาก โทฟิโอ อาร์
อ๋อโห
เปลี่ยนเป็นคัพ ทู อาร์
อ๋อโอเค
ยางมาแล้ว แล้วก็มีเก็บสีล้อแม็กนิดหน่อยอันนี้ยางเดิมครับ
อันนี้ยางเดิมเขาใช่ไหม โอ้โห แม่งขับแบบ ขับแม่งโหดจริงนะเนี่ย
เกลี้ยง
อืม ยางเกลี้ยงเลยอะ ขับโหดมาก
เดี๋ยวเก็บสีล้อทำใส่ยางใหม่
ยอด อ่ากลับเก็บกลับให้ดูดีนะครับ
ส่งกลับบ้าน
โอ้ย นี่มีรถนี้มาเพิ่มอีก เคมิด
อันนี้ก็หายากเหมือนกันคันนี้ ไม่ค่อยเห็น
คันนี้เขาแต่งเยอะ แต่ว่าเป็น ห้าเจ็ดศูนย์
เป็น ห้าสี่ศูนย์
อ๋อ ห้าสี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์กับ
ห้าสี่ศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์ จริงไม่ต่างกันหรอก ฮาร์ดแวร์เหมือนกันเลย แต่ว่าจริง ห้าสี่ศูนย์ ผมไม่บอกคุณให้นะฮะ อันนี้ให้เป็นความรู้ ห้าสี่ศูนย์ เนี่ยจริงๆเขาทำออกมาเพื่อขายจีน
อ่า
เพราะว่าจีนมีกฎหมายคล้ายๆเมืองไทยในเรื่องของแรงม้า หมายถึงว่าแรงม้าเวลาเสียภาษี
อ่า มันแรงเกินแพง
ถ้า ถ้าแรงม้าเกิน ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้า มันจะต้องเสียภาษีเยอะ เขาก็เลยออกเป็นรุ่น ห้าสี่ศูนย์ ซี ไปขายนู่นแต่จริงๆอ่ะเทอร์โบเหมือนกันอะไรเหมือนกัน ถ้าจูนปุ๊บ จบก็คือเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะนะครับ แล้วก็มีเรื่องของช่วงล่างเขาก็ทำให้แตกต่างกันนุ่มกว่านิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ
หน่อย อันนี้เป็นชุดแต่งฮะ
สวยมากเลยอ่ะ
สกู๊ป
อันนี้มันเป็น roof scoop นะ เออเป็นแต่เป็นสกู๊ปแบบที่เอาลงไปเอาลงไปเป่าตรงนี้
สกู๊ป แล้วเหมือนจะยังมองเห็นกระจกหลังได้นิดหน่อย
อ่าจริงกระจกหลังมันก็เหลือแค่ตรงนั้นนะเนาะ <laughs> นิดเดียวครับคันนี้ก็ชุดแต่งก็สวยงามนะ แล้วก็ต้องบอกว่า โอ้โห อันนี้ชิ้นนี้ไม่ค่อยเห็น นี่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ไม่ค่อยเห็น ชิ้นนี้โหดมากนะ เป็นแบบว่าออกดูมาแล้วได้ได้รับลักษณะโลโก้ของแมคลาเรนด้วยนะครับ คันนี้มาทำอะไรครับพี่แบงค์
มาเปลี่ยน steering column ฮะ
อ่าคอพวงมาลัย
อ่า คอพวงมาลัย
อ่าแล้วก็มี
เช็คสภาพทั่วไป
อ่าตรวจตรวจเช็คสภาพทั่วไปนะครับ ไม่มีปัญหาคือแมคลาเรนแม่งเยอะจริงๆนะ
ช่วงนี้แม็กก็เลนแน่นเพิ่งส่งกลับบ้านไปอีกสองคัน
เยอะจริงๆนะ เยอะจริงๆเยอะจริงๆนะครับ หนูกัดนี่ยังไงนะ เสร็จหรือยังนะ
เรียบร้อยแล้วครับส่งกลับบ้านถึงบ้านถึงมือเจ้าของเรียบร้อย
อ๋อ หนูกัดเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เราก็ไปดูฝั่งฟิล์มบ้างฝั่งฟิล์ม ฟิล์มเนี่ย ผมบอกเลยนะ งานเข้าไม่หยุดนะครับ งานเข้าไม่หยุด
เหมือนไม่เคยว่าง
เออ แต่ว่า
มีลูกค้านี่ต้องร้องขอกันเลย
แต่ว่ารับงานได้เรื่อยๆนะ มีอะไรก็ติดต่อมานะครับ อย่างอันนี้ก็
เสร็จเรียบร้อย คิว ห้า
คิว ห้าใช่ไหม รถที่มา อ๋อ นี่ที่คุณรับมาไงใช่ไหมเออ
ใช่ เดี๋ยวอาบแดดนิดหน่อย อาบแดดอุ่นๆแล้วก็เดี๋ยวเก็บงาน
อุยอุยแต่อุยอุยแต่ไม่แรงมากนะ
อ่า
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆให้มันแบบระเหยไปคือคือรถพวกนี้เวลาแรปฟิล์มใส่เนี่ยรู้อยู่แล้ว คือต้องเอาไปใช้งานแบบเป็นเดือนน่ะกว่ามันจะแห้งหมดอ่ะ
น่าจะต้องมาเรื่อยๆครับ
พูดง่ายๆเพราะผมเพราะผมเคยแกะรถที่ไปทำมาแล้วก็ทำจากเราเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาทำแค่ครึ่งหัว แล้วทีนี้ไปถึงเนี่ยไปโดนโดนแบบโดนฝนอะไรแล้วก็มันเผยอทีนี้เราก็เปลี่ยนทั้งชิ้นนั่นแหละ
อ่า
เพราะว่ามันมันก็ยังอยู่ในประกันใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่ารถนะเชื่อไหมไปประมาณ สามสี่ อาทิตย์แล้ว แกะมายังมีคราบน้ำอยู่เลย
ใช่
เพราะว่ามันใช้เวลานานมากกว่ามันจะระเหยออกไปนะครับ ถ้าท่านไปที่ไหนแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยฟิล์มเนี่ยมันมีรูเป็นแบบไมครอนนู่นนี่ระเหยได้ไม่จริงนะครับมันมันออกมาทางอย่างเงี้ยแหละนะครับ แต่ต้องให้
มันจะค่อยๆรีดออกไป
ให้เวลามันนิดนึงให้เวลามันนิดนึงนะครับโอ้โหนี่รถแบบว่าฟอร์ดอะไรเอเวอเรสต์ป่ะ
ฟอร์ดเอเวอเรสต์ตัวใหม่
นี่รถล้างแบบล้างอย่างนี้ต้อง
ล้างแบบแพง
ล้างแบบแพงนะ
ล้างแบบคนมีตังค์
อ่าอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าฟังก์ชัน F อะไร F อะไร
เอฟ สาม ฮะอันนี้เป็น
เอฟ สาม
เอฟ สาม
เอฟ สาม นี่จะมีเครื่อง ดี เอ ปั่นนะครับ
ไม่ได้เคลือบเลยเดี๋ยวมีขัดขี้ไคลก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยเคลือบ
ชักเงา ชักเงา แล้วอันนี้เราใช้ product ของอะไร
เป็นนี้เป็นออริจิม
อ้าว
อ่า
หวานเจี๊ยบ
ออริจิมไข่คือออริจิม
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะฮะ อันนี้คือเขาเรียกว่าชักเงา
ชักเงา
นะครับชักเงาก็ชักเงาก็เหมือนชาชักอย่างเงี้ย
เทไปเทมาอ่า
เทไป มึงก็ไม่ช่วยกันเบรกเลยเฮียเอ้ยอะไรมันต้องมีคนหนึ่งชงคนหนึ่งเบรกนี่ก็ชักไปชักมาเทไปไม่ใช่คือรถสีดำเนี่ย เป็นรอยง่ายที่สุด
จริง
ถูกไหมก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย คือปั่นแบบนี้ไปนะก็ก็สุดท้ายก็ตอนแรกมันจะดูด่างๆนิดนึง
อ่ะ
เดี๋ยวพอลูบออกมาเสร็จปุ๊บ สวยเลยนะครับ สวยเลยนะรถสีดำต้องดูแลหน่อยใครอยากเลือกขับรถสีดำต้องต้องบอกว่าต้องดูแลนิดนึงนะครับอ่ะวันนี้ก็
ประมาณนี้
คร่าวๆประมาณนี้อ่ะ
มันมีรถแต่งด้วย
เดี๋ยว ไหนไหนรถแต่งอะไรมาเอ้ยไหนไหนไหนโหยอันนี้แม่งเท่เว้ย
มีซูบารุมีซูบารุ เขาว่ากันว่าแรง
นี่มันอันนี้มันแมวอ้วนไหมเนี่ย
อันนี้เป็นแมวอ้วนฮะแมวอ้วนห้าประตู
โหทะเบียนโหดเว้ยคันนี้นะครับ
ถือว่าแต่งรถเป็นโอ้โหเบรกเบิก
นี่กระจกแท้เลยนะกระจกแท้ต้องอย่างนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยอย่างนี้ งานคาร์บอนแท้ต้องอย่างนี้
ด่างๆ
Kevlar Kevlar นะนี่แท้เลยนะฮะแท้เลยจะต้องอย่างนี้ มีความแบบไม่เรียบร้อยนิดหน่อยนะครับสวยมากอุ้ยฝาโปรงอะไรนี่ ดีเลยนะนี่เขาของดีเลยนะ
โอ้ น่าจะเป็นชุดแต่งที่เฮียชอบด้วยวาลิสเหมือนกัน
เออนี่ก็วาลิสใช่ไหม โอ้สวยเว้ยสวยสวยสวยคันนี้สวยขนงขนาดสวยมาก
เจ้าของบอกห้าร้อยม้า
อืม ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าถึงไหมนะ
อืมเฮ้ยเอารถสี่ร้อยม้าไปดันดูทีดิ
เอ้ย
ซูบารุนี่จริงๆแม่งเป็นรถที่ต้องบอกว่าผมนี่โตมากับซูบารุเลยนะ
โห
คือตอนอยู่อเมริกานี่ผมผมมีนะตัวเนี้ยอ่าแล้วก็ใช่แล้วผมก็ทำจนพังไม่รู้พัง
แมว
พังแบบชิบหายไว้ป่วงเลยแต่ว่ารถมันมันรถมันหนักหน่อยนึงรถมันหนักนิดนึงก็ ต้องบอกว่าแบบ
ใช้ได้
คือ
แต่งรถเป็น
อุ้ยนี่เขาเทอร์โบบนด้วยนะ เขาเทอร์โบอยู่ข้างบนด้วยนะ
โอ้โบใหญ่ โบใหญ่เกียร์บ้าน
เออโบใหญ่โบใหญ่โบใหญ่
เบรกซิ่งด้วยเบรกเอาคอนสี่ล้อเลย
ใช้ได้ แรงล้อสวยด้วยนี่สวยเลยล้อสวยเลยนี่ตรงนี้มีคันนะมีมีโป่งด้วยนะ
เฮ้ย
โป่งด้วยนะเออนี่แวะมาเยี่ยมเยียนกัน
บีอาร์ แซด ฮะ
คือต้องบอกเลยว่า
ขอบคุณทุกท่านที่
อันนี้มามาตามคอนเซปต์เลยครับไม่เที่ยวแวะเยี่ยวก็ยังดีนะครับล้างรถล้างเหี้ยอะไรไม่ช่วยอุดหนุนกันเลยนะครับ
อ่ะได้ ห้องน้ำสะอาดฮะ
<laughs> ยอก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 เดี๋ยวว่างแล้วล้างเดี๋ยวว่างแล้วโอ้นี่ Meister เอส วัน
Work เอส วัน
อ่า Work Meister เอส
เออเอส
วันนะครับล้อ offset อย่างนี้ต้องติดลบแน่นอน
วัน
นะ สวยมากสวยมากคันนี้ก็สวยนะครับ
ชุดแต่งโหใหญ่เบ้อเร่อ
อันนี้ก็เป็น Rocket Bunny เนาะ Rocket Bunny โอ้โหนี่ นี่มัน นี่มันเอ
อุ้ย
แซด ซี Original ลูกพี่ใหญ่นี่ว่า
อุ้ย โอ้โหนี่
นี่โอ้รถทำนะแจ่ม สวัสดีครับนะแจ่ม โหนี่รถ ของน้าทำมาสวยมากเลยอ่ะผมต้องบอกเลยว่า ไม่ไม่ผิดหวังจริงๆตอนแรกผมเดินมาผมนึกเลย ว่า
เอส วันนี่
ว่า ว่าว่าจะต้องใช่แน่ๆ นะแล้วก็ใช่จริงๆด้วย เอ แซด ซี Original นะครับแล้วแจ่มนี้พูดถึงเป็นคนแต่งรถแบบ
เขาแต่งรถอร่อยมาก
สุดนะสุดนะอร่อยนะอร่อยนะ
เขาแต่งรถอร่อยเขาแต่งรถอร่อย
นะใช้ได้เลยนะฮะเลือกสีสันอะไรใช้ได้เลยนะฮะ สรุปน้าแจ่มบอกเปล่ากูไม่ได้ทำเขาติ๊กเกอร์กูไปแปะเฉย นี่หลังโครงหลังคาคุณดู นี่หลังคานี่มันเป็นของเอามาแต่งใช่ป่ะที่มันเป็นแบบเนี้ยใช่นะผมว่าใช่นะ อันนี้มันแปะเสริมเข้าไปเพราะปกติมันไม่ได้ลงมาเป็นลายอย่างนี้ นะครับผมคันนี้แต่งสวยเลย
เท่ฮะ กระจกข้าง เอ็ม ซี อาร์ ด้วยแหมใช้ได้
แต่งสวยแต่งสวยครับ โอ้ขอบคุณแบบนาทำรถสวยๆอย่างนี้แล้วก็มีน้องๆมาเยี่ยมเยียนผมด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนฮะ
ไม่ได้ไม่ได้มาแก้งานอะไรที่นี่นะครับนะแต่ไม่ไม่มีอะไรนะฮะ
<laughs> ไม่มีฮะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
น้องเขาแวะมากินกาแฟเฉย
ไม่ต้อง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 ทักทายอะไรถึงผมในไลฟ์นะครับไม่ต้องไม่ต้องชวนใครๆเข้ามาร่วมอ่ากระทืบผมในไลฟ์ไม่ต้องนะรักกันรักกันรักกันนะครับ
เป็นเป็นพวกกันฮะ
เป็นต้องบอกว่านะแจ่มนี้เป็น เป็นแบบพี่ที่เคารพ
เป็น
กันมานานเลยแหละนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยน้าเนี่ยคือเขาต้องเรียกว่าเขากินทุกตลาดอะแม่งตั้งแต่แบบรถแบบแพงๆยันรถรถแบบโอ้โหแบบ
รู้
แจ๊สเจิร์ดวีองวีออนเนี่ยเขารุ่นแรกอะ
รุ่นแรก
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รู้จักน้าตั้งแต่นะขับยาริสม่วง
ตอนนี้ตอนนี้น้าขับ รถไอ้เฮีย Ferrari เฮียอะไรเต็มไปหมดแล้วรวยชิบหายเลยนะครับเจ๋งเจ๋งเจ๋งต้องยอมรับว่าตรงนี้เป็นคนเก่งคนหนึ่งคนเก่งคนหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันต่อ
Ferrari นะฮะ